สวัสดีครับทุกๆคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง TwinToursinUK อีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้ผมพีก็จะมาเป็นพิธีกรหลักอีกครั้งหนึ่งนะครับผมณวันนี้วันที่ 19 พฤษภาคมนะครับผมเรามาอยู่ที่เมืองลิเวอร์พูลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแต่ว่าวันนี้เราจะไม่ได้ดูเกมของลิเวอร์พูลนะครับวันนี้เราจะมาดูเกมของ Everton เปิดบ้านปะทะกับ CrystalPalace นะครับผมซึ่งเกมวันนี้สำคัญมากๆสำหรับ Everton นะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดว่าพวกเขาคว้า3แต้มกับพาเลซไปได้นะครับผมพวกเขาจะอยู่รอดการหนีตกชั้นแน่นอนนะครับผมถือว่าเป็นเกมที่ยิ่งใหญ่สำหรับพวกเขามากๆในรอบ 28 ปีนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่า Everton ของแฟรงค์ แลมพาร์ดจะทำได้ดีแค่ไหนนะครับผม ก็นะก่อนเริ่มเกมนะครับผม Everton เล่นไปแล้ว36เกมมีอยู่36แต้มนะครับผมแล้วก็อันดับ17เป็นลีดยูไนเต็ดนะครับผมเล่นไป37เกมมี34แต้มนะครับทางด้านเบอร์ลี่นะครับผมอันดับ18เล่นไป36เกมมีอยู่34แต้มนะครับผมก็จะเห็นได้ว่าลีดยูไนเต็ดนะครับผม มีโอกาสตกชั้นสูงมากๆนะครับผมก็ถ้าถามผมมองว่าผมอยากให้เบอร์ลี่ตกมากกว่านะครับผมซึ่งณวันนี้ที่เรามาดูกันนะครับผม Everton จะเริ่มทุ่ม 45นะครับผมแล้วก็เบอร์ลี่ก็จะมีเกมแข่งขันเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าพวกเขาออกไปเยือนนะครับผมพอไปเจอกับแอสตันวิลล่าของสตีเวนเจอราร์ดนะครับผมณ 2 ทุ่มนะครับผมก็ถ้าเกิดว่า Everton คว้า3แต้มไปได้นะครับผมพวกเขาไม่มีความจำเป็นใดๆที่จะต้องสนผลของคู่เบอร์ลี่เลยนะครับผมพวกเขาจะลุ้นหนีตายได้สำเร็จแน่นอนนะครับผมแต่ว่าลีดยูไนเต็ดต้องโฟกัสกับคู่นี้เป็นพิเศษหน่อยนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่า matchday ของ Everton จะเป็นยังไงนะครับผมก็หลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับผมว่าทำไมผมถึงมา Everton อีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็เมื่อคราวที่แล้วนะครับผมมาเกมของ Everton เปิดบ้านเจอกับเชลซีนะครับผมมาถึงก่อนเพียงแค่10นาทีนะครับผมทำให้ผมไม่ได้ชมบรรยากาศรอบๆสนามนะครับผมว่าวันแข่งจริงนะครับผมเป็นยังไงบ้างนะครับผม แล้วก็ไม่ค่อยได้พูดอะไรเยอะนะครับผมเพราะว่าด้วยความที่ว่ามาถึงกระชั้นชิดก็เลยเข้าไปดูเกมเลยนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เรามาแก้ตัวกันนะครับ ก็ณวันนี้ผมรู้สึกว่าเหมือนจะมี คอลัมนิสต์ชื่อดังคนหนึ่งนะครับผมจะมาดูเกมของ Everton เจอกับ CrystalPalace เหมือนกันนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้เจอเขากันไหมนะครับ
เนี่ยนะครับผมก็มาถึงสนามกูดิสันปาร์คแล้วนะครับผมก็นี่ก่อนเริ่มประมาณสัก20นาทีนะครับผมแฟนๆก็เริ่มมากันแล้วนะครับผมก็มี ร้านขายผ้าพันคอที่ระลึกนะครับผมแล้วก็แฟนบอลรอคอยกันรถติดเลยนะครับผมสัญลักษณ์หนึ่งสำคัญของ Everton นะครับผมในช่วงโค้งสุดท้ายนี้ก็คือ flare นะครับผมก็มาทุกนัดเลยนะครับผมก็เดี๋ยวดูกันนะครับผมวันนี้จะเป็นยังไงเนี่ยนะครับผมก็ทหารมานะครับผมแล้วก็ทางด้านนี้ก็เป็นทางเข้าที่จอดรถของโค้ชต่างๆนะครับผมก็คราวที่แล้วที่ผมได้ถ่ายรูปกับแฟรงค์แลมพาร์ดก็คือมารอนะจุดนี้นะครับ ก็นี่นะครับผมบรรยากาศรอบๆสนามนะครับผมก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งของทีมเยือนนะครับผม ประมาณสักถึงประตู50ต้นๆนะครับผม ก็เนี่ยนะครับผมก็เป็นด้านหลังโกลนะครับผมก็เดี๋ยวส่วนป้ายด้านข้างๆที่อธิบายเป็นรูปต่างๆ ก็เดี๋ยวเราไปดูใน stadium tour ของกูดิสันพาร์คนะครับผมก็เนี้ยนะครับผมก็มีขายของที่ระลึกเป็น match scarf ต่างๆนะครับผมเกือบรอบสนามแล้วก็นี่นะครับผมก็เป็น matchday program นะครับเนี่ยนะครับผมก็เป็นประตูทางเข้าของเรานะครับผมก็เป็นที่นั่งเดิมกับเกมวันที่เราเจอเชลซีนะครับผม ก็เดี๋ยวไปดูกันข้างในนะครับก็เนี่ยนะครับผมก็เป็นที่นั่งของ Everton นะครับผมก็เป็นพลาสติกธรรมดานะครับ ก็ข้างๆมานั่งสำรองเหมือนเดิม เนี่ยนะครับผมก็เป็นแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับ ก็มาแล้วนะครับผมกับปาทริกวิเอร่านะครับผมวันนี้เนี่ยนะครับผมก่อนเกมเริ่มก็ flare มาแล้วอีกนะครับผม ดูเดือดตั้งแต่เริ่มเลยนะครับผมวิสิตาฮาไปผลักกอดอนนะครับ
It's all over.
2-0แล้วนะครับผมก็ตึงสุดๆเลย ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับครึ่งแรกก็เป็นเกมที่ค่อนข้างตึงนะครับผมเพราะว่า Everton โดนนำอยู่ 2-0 นะครับผม ก็อะไรหลายๆอย่างก็ไม่เข้าทางของเขานะครับผม วันนี้เหมือนแฟรงค์ แลมพาร์ดจะจัดตัวค่อนข้างจะผิดเหมือนกันนะครับผมที่ส่งอเนโกเมสลงมานะครับเพราะว่าเล่นไม่ค่อยดีเลยก็ ไปดูกันนะครับผมว่าครึ่งหลังแฟรงค์แลมพาร์ดจะแก้เกมยังไงนะครับผม ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือกรรมการวันนี้แอนโทนีเทเลอร์เป่าดูแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมก็ไม่รู้ว่าครึ่งหลังจะยังเป็นอย่างนี้อยู่ต่อไปหรือไม่นะครับผมก็หวังว่า Everton จะรีบแก้เกมให้ได้นะครับผมสำหรับครึ่งหลังนี้
He's gone to full back.
อืม ขึ้นนำแล้วนะครับผม3-2เหลืออีกนิดเดียวนะครับผม Everton กำลังจะทำได้นะครับ เดี๋ยวแฟรงค์ทำได้แล้วครับ
ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับเกมที่ Everton ปะทะกับ CrystalPalace นะครับผมซึ่ง Everton ชนะไป3-2นะครับผมซึ่งค่อนข้างเป็นค่ำคืนที่มหัศจรรย์สำหรับชาว Everton นะครับผมเพราะว่าครึ่งแรกพวกเขาโดนนำไปก่อนตั้ง 2-0 นะครับผมแต่ว่าจุดเปลี่ยนของเกมมาเกิดขึ้นนะตอนพักครึ่งนะครับผมที่ แฟรงค์ลัมพาร์ดถอดอันเดโกเมสออกมานะครับผมที่เล่นไม่ค่อยดีนะครับผมในครึ่งแรกแล้วก็ส่งเดเล่อาลี่ลงไปนะครับผมซึ่งก็ทำให้ลูกเกมครึ่งหลังเปลี่ยนไปเลยนะครับผมก็ไล่ยิงมา3ลูกเลยนะครับผมซึ่งก็ถือว่าเป็นค่ำคืนมหัศจรรย์ของ Everton มากๆเลยนะครับผมก็หลังจากนี้ก็หวังว่าพวกเขาจะ ทำให้ดีที่สุดนะครับผมสำหรับนัดสุดท้ายที่เจอกับทางอาร์เซนอลนะครับผมเพราะว่าพวกเขาไปเยือนด้วยนะครับผมแต่ว่ามาถึงณจุดนี้พวกเขาก็ถือว่าทำได้ดีแล้วนะครับผมก็หวังว่า พวกเขาจะไปต่อยอดนะฤดูกาลหน้านะครับผมเพราะว่าฤดูกาลหน้าแลมพาร์ดจะได้เริ่มต้นตั้งแต่ต้นฤดูกาลมี pre-season มีอะไรให้ใช้งานเรียบร้อยนะครับผมก็เดี๋ยวฤดูกาลหน้าเรามาเจอทาง Everton อีกรอบหนึ่งนะครับผมซึ่ง เกมนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นเกมสุดท้ายของฤดูกาลแล้วล่ะครับผมเพราะว่า ทางวีเขาก็ไม่ได้ไปดูลิเวอร์พูลหรือแอสตันวิลล่าแล้วนะครับผมแล้วก็ผมก็ไม่น่าจะได้ดูเชลซีอีกนะครับผมแล้วก็ทาง Everton ด้วยแล้วก็ทางเลสเตอร์ซิตี้ด้วยนะครับผมโดยเฉพาะทางเลสเตอร์ที่ เลสเตอร์เป็นเจ้าบ้านนะวันสุดท้ายนะครับผมเพราะว่า ช่วงนั้นผมจะติดสอบวันต่อมาพอดีผมก็เลยว่าผมจะไม่ดูนะครับผมก็หลังจากนี้ก็น่าจะเป็น stadium tour ประมาณจนถึงเปิดฤดูกาลอีกรอบหนึ่งนะครับผมก็รอติดตามรับชมกันนะครับผมก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมพีและวีด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับบ๊ายบาย